กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประกอบช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนเพื่อนถอนเงินในตัว CrazyHero นะครับแล้วก็สำหรับใครสนใจเกมนี้ หรือว่าอยากจะเล่นแอปนี้นะครับเพื่อนก็สามารถดาวน์โหลดที่ใต้ล่างคลิปไว้เลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไว้อยู่นะครับซึ่งสำหรับการถอนเงินในตัวเกมนี้หรือว่าแอปนี้นะครับขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบ บาทนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับแล้วก็จะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ หมื่น เหรียญนะครับสำหรับการถอนเงินหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเงินจำนวนเงินประมาณ ห้าสิบห้า บาทให้เพื่อนดูกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะบอกก่อนนะครับว่าตรงไหนจะสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับ แล้วข้อแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นให้เรากดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับอันแรกหนึ่งที่ซึ่งเกี่ยวกับเกมนี้นะครับเราจะต้องนะครับผ่านด่านไปเรื่อยนะครับแล้วก็เราห้ามตายนั่นเองนะครับถ้าเราตายนะครับเราจะไม่ได้รับเหรียญนะครับซึ่งเหรียญแต่ละครั้งนะครับเราอาจจะได้รับเหรียญน้อยเยอะแตกต่างกันนะครับนี่เราก็สามารถกดรับไปเรื่อยๆได้เลยนี่ บางครั้งนะครับเราอาจจะได้รับเหรียญไม่เท่ากันนะครับแล้วก็อันแรกจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นตัวที่สองจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับได้รับทั้งหมดสิบสองใบเงินแล้วก็ สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับเชิญเพื่อนประมาณสามคนนะครับเราก็สามารถได้รับเหรียญมาแล้วนะครับ แล้วก็เหรียญที่ผมได้รับทั้งหมดนะครับก็จะประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเหรียญนะครับสำหรับเฮ้ยไม่ใช่สิทุกคน เหรียญที่ผมได้รับทั้งหมดก็จะเป็นประมาณ สองแสนสี่หมื่น เหรียญนะครับถ้าตัวเป็นเงินก็จะประมาณสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัสเชิญนะครับของคนที่เชิญผมนะครับเพื่อนๆนี่ คนที่เชิญผมนะครับประมาณ ห้าถึงหกร้อย คนนะครับถ้าผมกะไม่ผิดนะครับเขาได้รับประมาณ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย เหรียญนะครับถ้าตกเป็นเงินก็จะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับคนที่เชิญเผิน ที่เชิญผมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจก็จะมีอยู่ว่านะครับเราจะต้องนะครับแบ่งปันทุกวันนะครับแบ่งปันน่าจะเป็นการแชร์ลิงก์ให้คนอื่นนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดและเล่นนะครับได้รับเจ็ดสิบหกเหรียญนะครับตัวที่สามจะเป็นการดูวิดีโอห้าครั้งนะครับอันที่สี่จะเป็นการเสร็จสิ้นงานทดสอบนะครับห้าครั้งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเวลาออนไลน์สามสิบนาทีนะครับตัวที่หกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการผ่านระดับสามสิบนะครับแล้วก็อันที่เจ็ดก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำลายสัตว์ประหลาดนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็เกี่ยวกับการถอนเงินนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาแถบมุมบนด้าน ขวามือเลย แล้วก็สำหรับการเล่นแต่ละวันนะครับ เราจะสามารถจำกัดเล่นได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอนออกทั้งหมดเลยนะครับ กดถอนเลยนะครับเพื่อนๆกดยินดีรับนะครับ กดปฏิเสธนะครับ ตัวนี้นะครับก็รอแค่เงินเข้านะครับ อาจจะเข้าวันไหนวันหนึ่งก็ได้นะครับ ภายใน สาม วันนี้ หรือว่าจะเข้าวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หรือว่าถ้าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดตรงไหน หรือว่าพูดให้เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ